สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 178 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร 0969026829 ID Line 0967240203 ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มองค์ที่ 1 เลยนะครับ วันนี้ก็เป็นพระที่ได้จากอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรนะครับ ได้มา 1 บ้านนะครับ เป็นบ้านยายคนแก่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับพี่ๆครับ วันนี้นะครับผมตั้งราคาองค์ละ 800 บาทเท่ากันทุกองค์นะครับพี่นะครับ สนใจองค์ไหนก็สามารถปิดได้เลยนะครับ องค์ที่ 1 นะครับ ผมได้สมเด็จพิมพ์เจดีย์มาครับมาดูนะครับนี่นะครับ พระเนี่ยเนื้อแกร่งมากเลยนะครับ พี่ๆครับ นี่พระเนื้อแกร่งเลยนะครับ พี่ๆนี่ครับดูครับ นี่เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ พี่ๆครับ นี่ครับ พระสวยๆเลยครับพี่ๆนะครับนี่เนื้อแก่งสวยเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อแก่งสวยเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับนะเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับโอ้พระเก่ามากเลยครับพี่ๆนะครับนี่ครับเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ ดูครับโอ้โหดูดิพี่ๆนี่ครับ นี่ครับ ด้านหลังครับเม็ดมวลสารนี่มีการยุบตัวหดตัวเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับโอ้โหดูดิพี่ๆนี่ครับ องค์ที่ 1นะครับ องค์นี้นะครับ พิมพ์เจดีย์นะครับ เนื้อแก่งมากเลยนะครับผมแบ่งปัน800 บาทนะครับ ส่งฟรีด้วยนะครับต่อมาองค์ที่ 2ครับ เป็นสมเด็จองค์นี้นะครับ นี่ครับ เป็นของบางขุนพรหมนะครับ พี่ๆครับนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นบางขุนพรหมนะครับ พี่ๆนี่ครับนะครับ ดูครับเป็นบางขุนพรหมนะครับโอ้โหเนื้อค่อนข้างเก่ามากๆเลยนะครับ พี่ๆครับ มีคราบกุคราบไข่เนื้อฟูขึ้นเป็นฟองเต้าหู้เลยนะครับเนี่ยครับ ด้านหลังนี่มีตายางนะครับ เป็นตายางนะครับโอ้เนื้อขึ้นเป็นฟองเต้าหู้เลยครับพี่ๆครับนี่ครับ องค์ที่ 2นะครับนะ800 บาทส่งฟรีนะครับ ต่อมาองค์ที่ 3นะครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อเมฆพัดนะครับไม่มีกิ่งนะครับ แต่ด้าน ใต้ฐานพระเนี่ยมีรอยจานนะครับนะมีรอยจานนะครับ นี่ครับมีรอยจานนะครับเป็นพระ กิ่งนะครับกิ่งหล่อตันนะครับนะองค์นี้ไม่มีกิ่งนะเป็นพระหล่อตันนะครับ เป็นพิมพ์กิ่งนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับ ค่อนข้างเก่าสวยเลยนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับ กิ่งเนื้อเมฆพัดนะครับสวยมากเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับ นี่ครับสวยมากเลยนะครับ800 บาทนะครับต่อมาองค์ที่4นะครับองค์ที่4เป็น เหรียญหล่อยอดนิยมจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อศรีสวรรค์นะครับ นี่ หลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับพี่ๆครับ นี่ครับดูครับเป็นแบบหล่อโบราณนะครับ เนี่ยมีรอยจานนะครับเนื้อเป็นส่าเลยครับพี่ๆครับนี่มีรอยจานเห็นไหมครับเนี่ย เป็นรอยจานหลวงปู่สุขนะครับ นี่ครับรอยจานหลวงปู่สุขนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับโอ้โหเก่าๆเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับ นะครับ800 บาทนะครับต่อมารายการที่5นะครับนี่เป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่ๆดูครับ เก่ามากเลยครับนี่นะครับเจ้าของนี่เขา เชื่อมห่วงมานะครับเห็นไหม นี่เชื่อมห่วงมาแบบนี้เลยครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหสวยมากเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับ800 บาทนะครับ ต่อมาองค์ที่6นะครับองค์ที่6นะครับ นี่เป็นพระปิดตานะพี่นะ เก่านะครับองค์นี้นะครับ โอ้โหยังเก่าเลยนะครับสักครู่นะครับ เก่าจัดเลยครับพี่ๆองค์นี้นะ นี่ครับโอ้โหยังเก่าเลยพี่ๆดูดิ นี่พี่ๆนะครับเป็นปิดตา น่าจะเป็นปู่บุญนะครับเนี่ยเนื้อผงยาด้วย เนี่ยครับเป็นเนื้อผงยาคุกลักนะครับเนี่ย นี่ครับ มันจะเป็นหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่ครับ เก่าๆเลยนะครับแบ่งปัน800นะครับ อันนี้เป็นพระปิดตานะครับหลังแบบนะครับ แต่พี่ดูเนื้อดิ โอ้โห เก่ามากเลยครับ สวยมากเลยนะเนื้อเนี่ยเก่าสวยเลยครับ ตรงนี้เป็นหลังแบบด้วยพี่เนื้อนี่โหอย่างกับพระวัดระฆังเลยครับ เนี่ยครับอย่างกับวัดระฆังเลยพี่นะผมดูว่าเป็นหลวงปู่แก้วนะครับ แต่เนื้อเก่าจัดเลยครับพี่นะ นี่ผมดูว่าองค์นี้เป็นของหลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ นี่ครับหรือเรียกผงยี่เจนะครับ นี่ครับ800 บาทนะครับต่อมาครับนี่ ปิดตาเก่าๆเลยครับพี่ๆครับดูครับนี่ดูรักเก่าๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับอันนี้น่าจะเป็นปิดตาหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบนะครับตรงนี้นะ นี่ครับพิมพ์หน้าเดียวนะครับเป็นปิดตาหลวงพ่อเชยนะครับ วัดบางกระสอบนะครับ800 บาทเท่ากันหมดนะครับ นี่ต่อมาองค์นี้ครับเป็นเนื้อสำริดครับพี่ นี่เป็นเนื้อสำริดครับพี่ๆครับ นี่ครับเนื้อสำริดนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเนื้อสำริดนะครับพี่ๆครับ นี่ครับเนื้อสำริดนะครับองค์นี้นะครับ พิมพ์ปั้นนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ800 บาทนะครับรายการถัดมานะครับองค์นี้นะครับ เป็นพระพุทธชินราชนะครับหลวงปู่เผือกนะครับ นี่ครับพระพุทธชินราชหลวงปู่เผือกนะครับ นี่ครับชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับรุ่นแรกนะครับ สร้างปี2482นะครับ2482นะครับ นี่ครับ เนื้อเก่าเลยครับ นี่ครับพระพุทธชินราชนะครับนี่ อุดกิ่งนะครับองค์นี้อุดกิ่งนะครับ นี่พระพุทธชินราชนะครับ800 บาทนะครับ นี่ครับนี่ปิดตาวัดหนังครับนี่ปิดตาวัดหนังครับพี่ๆครับดูครับ โหยังเก่าเลยครับพี่ๆครับ นี่ ปิดตาวัดหนังครับพี่ๆครับ โอ้ยสวยจัดเลยครับพี่ๆ นี่ครับปิดตาวัดหนังครับพี่ๆครับ นี่ยันใหญ่เป็นเส้นขนมจีนเลยครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โห ดูครับ เก่าๆหิ่งๆเลยครับพี่ๆนะเก่าๆหิ่งๆเลย นี่เก่าๆหิ่งๆเลยครับ สวยมากเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับเก่าๆหิ่งๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ800 บาทนะครับ รายการถัดมานะครับนี่เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับนี่จอบเล็กพิมพ์แข้งติดนะครับเห็นไหมปลายเท้าเนี่ย จะมีรอยเชื่อมขึ้นไปหาหัวเข่า นี่ครับโอ้โห สวยมากเลยนะครับคือว่าองค์นี้ผมแกะออกจากกรอบนะครับ เขาเลี่ยมกรอบโบราณคลาสสิกดีนะครับแต่ว่า มองไม่เห็นด้านข้างนะครับนะจะดูรอยเขาเรียกหูปิ้งนะครับนะองค์นี้ ค่อนข้างที่จะเช่ามาก็ เช่ามา600นะครับนะบอกตรงๆนะว่าองค์นี้เช่ามา600นะครับ ก็ต้องการดูความสวยตรงขอบหูเนี่ยนะครับก็คือต้องแกะกรอบออกเพื่อจะดูรอยพับนี่เขาเรียกรอยพับหรือคนสมัยก่อนเขาเรียกหูปิ้งนะครับนะ พระเนี่ยจะหล่อช่อเป็นช่อตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้จะมีรอยตะไบนะครับแทบจะทุกองค์นะครับนะ มีรอยตัดช่อนะครับนี่เห็นไหมเป็นรอยตะไบนะครับ พระเนี่ยก็จะเป็นก้านนะครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นก้านยาวเลยนะตรงนี้จะเป็นก้านยาวนะครับ พอเวลาเขาหล่อเทน้ำเขาเรียกว่าน้ำหล่อโบราณใส่เข้าไปในนี้ปุ๊บนะครับ เขาก็จะตัดนะครับเนี่ยตัดตรงนี้นะครับตัดหุ่นเทียนตัดตรงนี้ชึบ แล้วก็พับโค้งพับมาแปะไว้ตรงนี้นะครับเนี่ยแปะไว้ตรงนี้ นี่ครับมันก็จะเป็นรอยปิ้นนะครับเนี่ย เนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยครับนะตรงนี้นะครับ800 บาทนะครับ ต่อมาครับเป็นรูปหล่อนะครับองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับ นี่พี่ดูดิโอ้โหเก่ามากครับพี่ๆนะครับเก่าจัดเลยครับพี่ๆครับ เนี่ยครับดูครับเก่าจัดเลยครับพี่ๆ นี่ครับมีสร้อยสังวาลด้วยมีเส้นสังวาลด้วยครับ นี่ครับเก่ามากเลยนะพี่ๆนะองค์นี้นะ นี่ครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ โอ้โหเก่ามากเลยครับพี่ดูดิเนี่ยเกล็ดกระดี่ขึ้นเป็นตามุ้งเลยครับนะทั้งองค์เลยพี่ นี่ครับรูปหล่อองค์แรกนะครับมีสององค์นะรูปหล่อพี่องค์นี้เป็นพิมพ์สี่ชายนะครับ นี่ดูเลยตามุ้งเลยครับเห็นไหมครับ นี่ มุ้งทั้งองค์เลยพี่ๆ สวยมากเลยครับ ดูครับ นี่ครับโอ้โห สวยๆเลยครับพี่ๆครับ องค์ถัดมานะครับเป็นพระพุทธชินราชนะครับตรงนี้นะ นี่ครับ พุทธชินราชนะครับโอ้โหเก่ามากเลยครับพี่ดูเนื้อนะ นี่ครับดูเนื้อนะพี่นี่โอ้โหดูครับเขียวอมเหลืองเก่ามากเลยครับพี่ๆ เขาเรียกพิมพ์อะไรนะพิมพ์เนี่ยพระขันคู่นะครับนะน่าจะใช่นะครับ พิมพ์พระขันคู่นะครับพิมพ์ต้อพระขันคู่นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกพระขันหรือเปล่านะเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะครับนะเขาเรียกพระขันคู่นะครับเนี่ย โอ้โหเนื้อนี่เก่าจัดเลยครับพี่ๆครับดูครับ สวยๆเลยนะครับพระพุทธชินราชนะครับ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา หลวงพ่อ คงวัดบางกระพร้อม หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ นะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม หลวงพ่อคงบางกระพร้อมจาดจงคง หลวงพ่อคงบางกระพร้อมหลวงพ่อจาด หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับปลูกเสกด้วยนะครับนี่800 บาทนะครับรายการถัดมาครับเป็นซุ้มเป็นผงสุพรรณนะครับ โอ้ยอย่างนี้เม็ดดอกมะขามขึ้นเลยครับนะ เนี่ยพี่ดูเลยความเก่าอะครับ นี่ครับดอกมะขามนะครับผงสุพรรณนะครับ นี่ครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ เขาเลยเรียกว่าดินสุพรรณผงสุพรรณนะครับเนี่ย โอ้ดูเม็ดแร่ครับเนี่ยเม็ดแร่ดอกมะขามครับเนี่ย ยังเก่าเลยนะพี่นะ ของสุพรรณนะครับรายการถัดมานะครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆครับ นี่ครับทวดว่านพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆ นี่ครับ นี่ครับ800 บาทนะครับ รายการถัดมานะครับอันนี้เป็น หลวงพ่อเงินบางคลานนะครับเป็นเหรียญหล่อพิมพ์จอบโบราณนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์นี้เป็นพิมพ์หายากมากๆนะครับเป็นพิมพ์จอบโบราณนะครับ นี่ครับเป็นของหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญจอบคล้ายๆเหรียญหลวงพ่อไปนะครับ บางคลานนะครับเนื้อเป็นสำริดนะครับเนื้อสำริดนะครับ รายการถัดมานะครับนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นเหรียญจิกโกใหญ่หลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับปี12นะครับ รุ่นแรกนะครับปี12นะครับ นี่ครับดูตัวหนังสือครับเป็นแท่งเป็นสันคมกริบเลยครับดูครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญบ้านๆดีนะครับตรงนี้นะ ความคมนี่โอ้โหสวยจัดเลยครับตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ โอ้โหสวยมากเลยครับหลวงปู่โต๊ะจิโกใหญ่นะครับ นี่ครับดูครับ สวยจริงครับนะสวยจริงครับ โอ้โหดูเลยครับ รายการถัดมานะครับนี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วรุ่นแรกนะครับ โอ้โหดูครับความสวยครับ ดูเนื้อครับเป็นสาขึ้นเลยครับเห็นไหม นี่ครับเนื้อสาขึ้นเลยครับ หลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ โอ้โหสวยจัดเลยครับพี่ๆ นี่ครับสวยจัดเลยครับพี่ๆครับ ด้านล่างอุดกิ่งนะครับนะ แต่กิ่งไม่ดังนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองเคาะดูนะครับเผื่อดังนะครับ กิ่งไม่ดังนะครับ กิ่งน่าจะ สนิมขึ้นนะครับด้านในอาจจะเกิดความชื้นเข้าไป อยู่ในลูกสนิมลูก กริ่งด้านในนะครับอาจจะเกิดสนิมนะครับ บางคนก็บอกให้แช่ตู้เย็นนะครับเพื่อให้สนิมเพื่อให้ โลหะคลายตัวนะครับนะพวกพระปั๊มถ้าพวกกิ่งขัดกิ่งติดอะไรเนี่ยนะ บางคนก็ให้เอาแช่ตู้เย็นไว้นะครับ ส่วน2องค์นี้นะครับพี่นะ2องค์นี้ผมขอราคา นะครับ เพราะว่า2องค์นี้ผมเช่ามาแพงนะครับนะ เนี่ยครับบอกตรงๆเลยนะครับ2องค์นี้นะครับเช่ามา 5,000 นะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าทำไมถึงต้องจ่ายตังค์ 5,000 นะครับ2องค์นี้นะครับ ดูปิดตาปู่เอี่ยมองค์นี้ก่อนนะครับ นี่พี่ดูครับ ดูครับเห็นไหมตามุ้งขึ้นทั้งองค์เลยครับเห็นไหม อันนี้เป็นพระผัวเขานะ เป็นพระตานะครับ คือตาเสียแล้วนะครับก็ เหลือแต่ยาย นี่ครับ นี่ครับ ดูครับ ดูครับนี่ เห็นไหมดูเส้นดิ นะครับ สวยทุกจุดอะนะครับนะ เส้นยันเส้นขนมนี่คือเขาเรียกเส้นขนมจีนนะเนี่ยพวกเส้นยันเนี่ย นี่รอยช่อนะครับนี่รอยช่อตรงนี้นะครับ นี่พี่ดูครับ ทำไมผมถึงกล้าจ่ายตังค์ครับเพราะว่าผมยังไม่เคยเจอองค์ไหนที่สวยเท่าองค์นี้เลยนะ ตั้งแต่เล่นพระมานะครับ นี่ครับดูครับ ยันนี่ไม่มีแบบนั่นเลยนะครับคือยันเนี่ยเป็นเส้นใครเส้นมันเลยนะไม่มั่วไม่ซั่วเลยนะครับ คือยันของใครของมันเลยนะเส้นใครเส้นมันยันนี่เสมอกันไม่มี ขาดไม่มีแบนไม่อะไรเลยนะครับเนี่ยเป็นเส้นเลยนะครับ นี่ครับผมบอกเลยนะครับซื้อองค์นี้ไปนะครับ ไปเลี่ยมทองได้เลยพี่ๆครับแล้วก็คล้องเนี่ยไม่อายใครแน่นอนครับพี่นะ แล้วผมรับประกันเลยไม่มีใครสวยนะ ถือว่าองค์นี้เป็นพระหน้าใหม่ของวงการเลยนะครับนะ ถือว่าเป็นหน้าใหม่ของวงการที่ได้ ออกสู่สายตาเลยนะครับ ดูครับเนี่ยความสวยนะครับผมเปิด 3,000 นะครับเพราะว่าผมเช่ามา 2,500 นะครับ นี่พี่ดูองค์นี้องค์หนึ่งนี่องค์นี้ก็เช่ามา 2,500 นะครับ วัดเกตชัยโย7ชั้นพิมพ์นิยมนะครับดูครับซุ้มขอบกระจกนะครับ นี่องค์นี้นะครับเหลือพื้นที่เยอะเลยนะครับและดูด้านล่างครับนี่ เส้นบังคับพิมพ์ครับนี่ เห็นไหมครับ เส้นบังคับพิมพ์ นี่ครับ เส้นบังคับพิมพ์นะครับ 7 ชั้นนิยมนะครับ ต้องมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ติดมากติดน้อยต้องติดนะ แต่องค์นี้ติดยาวเลยครับ ติดแบบสวยมากเลยนะครับ เห็นไหม ติดตั้งแต่ขอบนี้ไปถึงขอบนี้เลยนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อนะครับ เนื้อนะครับ แกร่งนะครับ เนื้อมีความแกร่งนะครับ นี่ครับ ดูครับ ทำไมถึงกล้าจ่ายตังค์ 5,000 นะครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ ศีรษะกลมมนนะครับ เห็นไหม นะครับ เนี่ยวงแขนเนี่ยตั้งนะครับ เห็นไหม วงแขนเนี่ยมีมิติเป็นเหลี่ยมนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ดูซุ้มครับ เป็นสันเป็นเหลี่ยม มีการยุบตัวหดตัวนะครับ เห็นไหม นี่ครับ มีเขาเรียกว่าอ่อนน้ำมันตังอิ้วนิดนึงนะองค์นี้ เห็นไหมครับ เป็นสัดเป็นส่วนเป็นเหลี่ยมอย่างดีเลยครับ เห็นไหม ดูเนื้อครับ แกร่งเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเหลี่ยมเป็นสันนะครับ ซุ้มเนี่ยครับ เห็นไหม ตามวงแขนเห็นไหมครับ ซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นเหลี่ยมเห็นไหมครับ นี่ครับ มวลสารเห็นเม็ดด้านในเลยนะครับ เห็นไหม นะครับ มียุบตัวหดตัวนะครับ นี่ดูความแกร่งนะครับ นะครับ เนี่ยพระมีการบิดงอเล็กน้อยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ด้านหลังมีรอยปาด เห็นเป็นรอยนิ้วมือไหมครับ นี่ นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ สวยมากเลยนะครับพี่ๆ นะครับ สวยจริงครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่ 3,000 เท่ากันนะครับ นี่ครับ สวยมากครับพี่ๆครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรผมนะครับ 0969026829 ID Line 0967240203 มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ สนใจรายการไหนสามารถโทรมาได้เลยนะครับ วันนี้ต้องฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่รอบเย็น 5 โมงครึ่งนะครับ สวัสดีครับ